โรงเรียนสาธิตละอออุทิศ เดิมชื่อโรงเรียนอนุบาลละอออุทิศ เป็นโรงเรียนอนุบาลของรัฐแห่งแรก ที่จัดตั้งโดยกระทรวงศึกษาธิการ สร้างขึ้นด้วยเงินบริจาคของนางสาวละออ ลิ้มเส้งไถ่ เปิดทำการสอนครั้งแรก เมื่อวันที่ 2 กันยายน พุทธศักราช 2483 โดยมีคุณหญิงจิตรา ทองแถม ณ อยุธยา เป็นครูใหญ่คนแรก จุดมุ่งหมายในการจัดตั้ง เพื่อทดลองและทดสอบว่าประชาชนมีความสนใจและเข้าใจการอนุบาลศึกษามากน้อยเพียงใด แรกเริ่มทำการรับนักเรียนอายุ 4-5 ปี จำนวน 30 คน ภายหลังมีผู้สนใจนำบุตรหลานมาศึกษาเป็นจำนวนมาก ทางโรงเรียนจึงได้ขยายชั้นเรียนและอาคารเรียนเพิ่มขึ้นจากอาคารเรียนชั้นเดียวละอออุทิศ เป็นวิจิตรอาคาร อนุบาลวิทยา และศาลาดรุณ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงการบริหารการวิทยาลัยครูตามระบบของสภาการฝึกหัดครูโรงเรียนอนุบาลละอออุทิศ จึงได้ชื่อว่าโรงเรียนสาธิตละอออุทิศ
ค่ะสำหรับการจัดการเรียนรู้นะคะในระดับบ้านสาธิตจะแตกต่างกับระดับอนุบาลมากค่ะเพราะว่าเด็กในวัยนี้นะคะต้องมีทักษะชีวิตในการช่วยเหลือตัวเองเพื่อที่จะให้เขานะคะสามารถปรับตัวและช่วยเหลือตัวเองได้อย่างเหมาะสมค่ะสำหรับกิจกรรมนะคะที่จัดจะมีทั้งหมด 5 กิจกรรมค่ะได้แก่กิจกรรมนิทานส่งเสริมกระบวนการคิดค่ะกิจกรรมกลุ่มกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกิจกรรมกลางแจ้งและสุดท้ายคือกิจกรรมเสรีค่ะ
กิจกรรมนิทานส่งเสริมกระบวนการคิด เป็นกิจกรรมที่มุ่งพัฒนาทักษะกระบวนการคิดของเด็ก โดยครูผู้สอนเป็นผู้เล่านิทานและตั้งคำถาม รวมถึงกำหนดสถานการณ์ เหตุการณ์ให้เด็กได้คิด ไม่ว่าจะผ่านการวาดภาพ การแสดงบทบาทสมมุติ การเล่านิทานภาพกับเงา รวมถึงการเล่าไปฉีกไป กิจกรรมกลุ่ม เป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้เด็กได้พัฒนาทักษะในการเรียน โดยยึดหน่วยการเรียนตามหลักสูตรของโรงเรียนเป็นหลัก ลักษณะของการจัดกิจกรรมประกอบด้วย การจัดกิจกรรมประสบการณ์ในรูปแบบบูรณาการ ให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริง การเรียนรู้ผ่านการเล่น โดยผู้สอนจะตั้งคำถามเพื่อให้เด็กได้คิดอย่างเป็นระบบ ผ่านการจัดกิจกรรม การเรียนรู้ผ่านการจำลองสถานการณ์ การทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมพัฒนาการทางด้านอารมณ์ ตอบสนองการแสดงออกอย่างมีความสุข สนุกสนาน ผ่านการทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เช่น การเคลื่อนไหวประกอบอุปกรณ์ การเคลื่อนไหวตามคำสั่ง กิจกรรมกลางแจ้ง เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมพัฒนาการทางด้านร่างกาย ตอบสนองความต้องการทางธรรมชาติของเด็ก โดยเปิดโอกาสให้เด็กมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมร่วมกันกับเพื่อน ได้ทำกิจกรรมต่างๆ อีกทั้งยังส่งเสริมความเป็นผู้นำ ผู้ตาม ความคิดสร้างสรรค์ และมีทักษะในการแก้ปัญหา กิจกรรมเสรี เป็นกิจกรรมที่จัดในลักษณะของกิจกรรมย่อย ให้เด็กได้เลือกทำกิจกรรมตามความสนใจของตนเอง โดยมีการจัดศูนย์การเรียนรู้ ได้แก่ ศูนย์ภาษา ศูนย์วิทยาศาสตร์ ศูนย์นานาเกม ศูนย์ประสาทสัมผัส ศูนย์ศิลปะ และศูนย์สร้างสรรค์